เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณกิม เรื่องที่คุณกิมเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณกิมย้ายงานเข้ามาทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยก่อนหน้านั้นครับคุณกิมเขาเป็นลูกจ้างร้านขายผ้าที่พาหุรัตน์และมันอยู่มาวันหนึ่งเจ้าของร้านขายผ้าที่เป็นเจ้านายของคุณกิมเนี่ยเขาดันเลิกกิจการแล้วก็ย้ายกลับอินเดียไป คุณกิมเองเลยมีความจำเป็นจะต้องหางานใหม่ ซึ่งคุณกิมเขาก็มีญาติห่างๆอยู่คนหนึ่งครับญาติคนนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่สมุทรสาครและญาติคนนี้เนี่ยแหละครับคือคนที่ฝากงานให้กับคุณกิมและทำให้คุณกิมได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในจังหวัดสมุทรสาคร โรงงานที่คุณกิมทำนี้ครับมันเป็นโรงงานทำกล่องพลาสติกเล็กๆที่อยู่ในเขตมหาชัยและก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังในเมื่อย้ายงานมาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากเขตพาหุรัตน์เนี่ยคุณกิมไม่สามารถนั่งรถมาเพื่อจะมาทำงานที่นี่ได้เลยมีความจำเป็นจะต้องหาที่อยู่ใหม่โดยเพื่อนที่เป็นญาติของคุณกิมคนนั้นนั่นแหละครับเป็นคนช่วยดูเรื่องที่พักให้ สรุปแล้วก็คือคุณกิมมาอยู่ห้องแถวแห่งหนึ่งในเขตมหาชัยซึ่งมันก็ไม่ไกลจากโรงงานมากนักและห้องแถวที่เช่าอยู่นี่ครับมันก็ขนาดค่อนข้างใหญ่คือมันมีห้องแถวเป็นสิบสิบห้องติดๆกันและส่วนมากคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแรงงานข้ามชาติที่เป็นคนพม่าทั้งนั้นเลยแต่คุณกิมเองก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับอยู่ได้สบายมาก ตอนที่คุณกิมมาถึงห้องเช่าแห่งนี้ครับคุณกิมก็ถามคนดูแลหอครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีห้องว่างเหลือกี่ห้องเจ้าของหอก็ตอบกลับมาครับว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยคนอยู่เยอะและก็เต็มตลอดเวลาซึ่งปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่แค่สองห้องเท่านั้นคือห้องก่อนริมและก็ห้องริมสุดคือริมสุดของโครงการห้องแถวแห่งนี้เลยครับและคุณกิมเองก็เลือกตัดสินใจอยู่ห้องหลังริมสุด ซึ่งมันก็ตัดสินใจไม่ยากนะครับเพราะว่าห้องมันหน้าตาเหมือนกันหมดภายในก็เหมือนกันหมดคือมันเป็นแปลนเดียวกันทั้งโครงการเลยแถมความเก่าของห้องมันก็พอๆกันด้วยนะครับคือห้องแถวที่นี่เนี่ยน่าจะเปิดมาหลายสิบปีแล้วเพราะว่าดูจากภายนอกมันค่อนข้างเก่าพอสมควร ซึ่งหลังจากที่คุณกิมย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้สามวันคุณกิมเองก็เริ่มรับรู้สิ่งผิดปกติในห้องพักแห่งนี้ได้ สิ่งผิดปกติที่ว่านี้เนี่ยคือเมื่อคุณกิมเปิดประตูหน้าต่างครับไม่ว่าจะเปิดยังไงให้อากาศมันระบายออกยังไงก็แล้วแต่คุณกิมจะได้กลิ่นคล้ายกับน้ำยาล้างห้องน้ำคลุ้งอยู่ในห้องเป็นพักๆเสมอคือมันไม่ได้กลิ่นทุกชั่วโมงทุกนาทีนะครับคือมันจะได้กลิ่นแบบแรงๆในตอนที่มีลมพัดโชยเข้ามาในห้องซึ่งคุณกิมเองในตอนนั้นก็หาที่มาของกลิ่นไม่ได้นะครับพยายามดูทั้งในห้องน้ำพยายามดูทั้งในท่อ ออกไปดูข้างนอกว่ามันโชยมาจากข้างนอกหรือเปล่าแต่ว่าหายังไงก็หาที่มาของกลิ่นนี้ไม่เจอ แปลกดีเหมือนกัน และหลังจากที่คุณกิมหาสาเหตุที่มาของกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำไม่เจอคุณกิมเองก็ทำเป็นไม่สนใจนะครับ คือทนทนอยู่ไปก่อนและส่วนมากเนี่ยคุณกิมเองก็จะอยู่ห้องเฉพาะช่วงหัวค่ำหลังเลิกงานเท่านั้นมันก็ไม่ได้รบกวนชีวิตอะไรมากนัก หลังจากนั้นไม่กี่วันครับในช่วงค่ำของวันหนึ่งคุณกิมเปิดประตูห้องออกมาตั้งใจจะเดินออกไปสูบบุหรี่ที่หน้าห้องแต่ในขณะที่เปิดประตูห้องออกมาครับคุณกิมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตัวคุณกิมเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อนผู้หญิงคนนั้นเขาเดินผ่านหน้าห้องคุณกิมไป ด้วยความที่คุณกิมเองเป็นผู้ชายโสดคุณกิมก็เลยคิดในใจครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสวยจังคือหน้าตาคมเข้มครับและมันก็เหมือนกับว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาหันหน้าแล้วก็เอียงคอมาหาคุณกิมเล็กน้อยเหมือนกับว่าน้องเขาเหล่มองคุณกิมครับคุณกิมเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าในตอนนั้นตัวเองคิดไปเองหรือเปล่าและการที่คุณกิมเพิ่งจะเห็นผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกิมเพิ่งจะเข้ามาอยู่ใหม่ก็ได้ และคุณกิมก็ยังคิดในใจว่าหากเจอน้องเขาอีกครั้งจะลองเข้าไปทักทายดู และมันก็เหมือนกับว่ายิ่งคุณกิมอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่เรื่องที่มันแปลกๆมันก็ค่อยๆทวีความแปลกขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านอกจากกลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำที่มันมีกลิ่นลอยมาตามลม ในตอนที่คุณกิมนอนดึกๆคุณกิมชอบได้ยินเสียงเหมือนเสียงของน้ำยาล้างห้องน้ำที่มันกัดคราบสกปรกที่พื้นคือมันเป็นเสียงคล้ายกับฟองจากน้ำยาที่มันเป็นเสียงฟองฟอดขึ้นมาเวลาน้ำยากระทบกับยาแนวหรือกระทบกับคราบสกปรก ในครั้งแรกนี้ที่คุณกิมได้ยินครับคือเสียงมันดังมากดังถึงขนาดที่คุณกิมเองต้องเปิดไฟห้องขึ้นมาดูในห้องน้ำเลยแต่พอเข้าไปดูในห้องน้ำครับมันก็ไม่มีที่มาของเสียงนั้นเลยพื้นของห้องน้ำเนี่ยแห้งสนิท จนท้ายที่สุดเรื่องที่คุณกิมได้ยินและก็ได้กลิ่นเกี่ยวกับห้องพักห้องนี้เนี่ยคุณกิมก็มีพยานยืนยัน คือในวันหยุดของวันหนึ่งครับเพื่อนของคุณกิมมานั่งเล่นที่ห้องซึ่งเพื่อนของคุณกิมก็บอกนะครับว่าเหมือนได้กลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำในห้องแถมเพื่อนเขายังถามอีกนะครับว่าทนอยู่มาได้ยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันโชยเข้ามาจนเหม็นแสบจมูกไปหมดยิ่งอยู่มันทำให้ยิ่งสุขภาพเสีย คุณกิมในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจขอย้ายห้องในทันทีครับเพราะว่าประจวบเหมาะกับที่ห้องแถวเนี่ยมีคนเพิ่งจะย้ายออกไปพอดี คุณกิมโทรหาเจ้าของห้องแถวพร้อมกับบอกเขาไปว่าจะขอย้ายไปอยู่ห้องที่มีคนเพิ่งย้ายออกไปเมื่อต้นเดือน เจ้าของห้องแถวพอได้ยินคุณกิมพูดแบบนั้นเขาก็ถามนะครับ เขาถามว่าย้ายทำไม น้ำไฟมีปัญหาใช้ไม่ได้หรือไง ซึ่งคุณกิมก็ตอบแกไปตรงๆครับว่าตอนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยชอบได้กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำคือกลิ่นมันโชยมาจากไหนไม่รู้ดูในท่อแล้วก็ไม่มีและบางทีเนี่ยมันก็ฉุนจนนอนไม่หลับ และพอพูดแบบนั้นไปครับเจ้าของห้องเขาก็เหมือนกับว่าเขาพูดอ้ำๆอึ้งๆแล้วก็บอกกับคุณกิมกลับมาว่าหากพร้อมเมื่อไหร่ก็ย้ายได้เลยเพราะว่าห้องมันว่างแล้ว คุณกิมก็เลยตัดสินใจย้ายออกในวันเสาร์นี้ครับซึ่งวันนั้นเนี่ยมันตรงกับวันหยุดของคุณกิมพอดี และในคืนวันสุดท้ายที่คุณกิมจะต้องนอนในห้องนี้ครับในช่วงกลางดึกของคืนนั้นระหว่างที่คุณกิมนอนหลับอยู่ คุณกิมจำได้ดีครับว่าอยู่ๆเนี่ยตัวเองก็ได้กลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำฉุนแรงขึ้นมาจนแสบจมูกไปหมด และพอได้กลิ่นแรงขึ้นคุณกิมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาจากเตียงและในตอนนั้นเนี่ยคุณกิมก็ได้กลิ่นมาจากทางห้องน้ำที่หลังห้องคุณกิมก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำเพื่อหาที่มาของกลิ่นฉุนในนั้นทันที และในตอนที่คุณกิมอยู่ที่หน้าห้องน้ำคุณกิมก็เห็นที่พื้นกระเบื้องของห้องน้ำเนี่ยมันมีฟองเหมือนกับว่ากระเบื้องมันเพิ่งถูกราดน้ำยาทำความสะอาดไว้ยังไงอย่างนั้นเลยและพอเห็นแบบนั้นคุณกิมก็งงๆนะครับว่ามันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อห้องของตัวเองเนี่ยไม่มีน้ำยาล้างห้องน้ำแบบเป็นกรดฟองอะไรแบบนั้นและในขณะที่คุณกิมกำลังยืนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าอยู่คุณกิมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังร้องครวญครางอยู่ทางด้านหลัง ทันใดนั้นที่คุณกิมได้ยินเสียงคุณกิมก็หันพลึบกลับมาในทันที และภาพตรงหน้าของคุณกิมในตอนนั้นคือผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังนอนกุมท้องตัวเองและก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าของผู้ชายคนนั้นซีดเซียวน้ำลายฟูมปากและก็ตาแดงกล่ำ พอคุณกิมเห็นแบบนั้นแล้วคุณกิมก็ตกใจครับอยู่ๆไม่รู้ใครที่ไหนมานอนอยู่ในห้องตัวเองทั้งๆที่ก่อนนอนเนี่ยคุณกิมก็ปิดประตูแล้วก็ล็อกกลอนเรียบร้อยแล้ว ด้วยความตกใจครับคุณกิมก็เลยรีบวิ่งไปที่ประตูห้องตั้งใจจะออกไปขอความช่วยเหลือใครก็ได้สักคน เพราะว่าผู้ชายที่คุณกิมเห็นนอนอยู่เนี่ยเขาทรมานมาก แต่ในขณะที่คุณกิมเปิดประตูออกไปคุณกิมดันสะดุดขอบประตูห้องจนตัวเองล้มศีรษะโขกเข้ากับขอบประตูอีกข้างหนึ่ง และคุณกิมก็สะดุ้งตื่นขึ้น ตอนที่ตื่นขึ้นมาคุณกิมก็สับสนนะครับว่าตัวเองฝันไปแบบนั้นได้ยังไงหรือว่าคุณกิมได้กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำจนตัวเองหลอนหรือว่าตัวเองดื่มจนเมาแล้วก็ฝันเพ้อเจ้อ ในตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณกิมก็รีบลุกขึ้นไปดูที่ห้องน้ำทันทีเลยนะครับกลัวว่าที่ห้องน้ำมันจะเหมือนกับฝันเมื่อคืนหรือเปล่า แต่พอไปดูเข้าจริงๆแล้วที่ห้องน้ำมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีกลิ่นน้ำยาไม่มีฟอง และก็ไม่มีผู้ชายคนนั้นที่นอนกุมท้องตัวเองอยู่ด้านหลังด้วย ห้องใหม่ที่คุณกิมย้ายมาครับมันอยู่ใกล้กับห้องเดิมที่เคยอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ก่อนห้องนั้นประมาณสามห้องและห้องใหม่นี้คุณกิมคิดว่ามันก็คงจะเป็นห้องปกติธรรมดาแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำเหมือนห้องเก่าแต่ว่าหลังจากที่คุณกิมย้ายห้องใหม่มาได้สองวันอยู่ๆเจ้าของห้องเขาก็นิมนต์พระมาทำบุญเฉยเลยครับไปทำบุญน่ะไม่เท่าไหร่ แต่พอคุณกิมเห็นพระท่านเอาสายสิญจน์มาโยงที่หน้าห้องเอาแป้งมาเจิมที่ประตูห้องเอาน้ำมนต์มาพรมหน้าห้องแถมเจ๊เจ้าของห้องแถวเนี่ยยังเอายันมาแปะไว้ที่หน้าห้องอีก ใช่แล้วครับ ห้องนั้นมันก็คือห้องเก่าของคุณกิมก่อนที่คุณกิมจะย้ายมาอยู่ห้องนี้ห้องที่คุณกิมได้กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำคลุ้งตลบอบอวนอยู่ในห้องบ่อยๆนั่นแหละ พอคุณกิมเห็นแบบนั้นคุณกิมก็เลยถ่ายรูปส่งไลน์ไปให้เพื่อนดูนะครับซึ่งเพื่อนคุณกิมพอเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็ยังแซวเลยครับว่าเจ๊เจ้าของหอเนี่ยเขานิมนต์พระมาไล่ผีน้ำยาล้างห้องน้ำในห้องมึงหรือเปล่า ในตอนนั้นคุณกิมเองก็ได้แต่ขำกลบเกลื่อนไปครับเพราะว่าคุณกิมเองก็ไม่รู้ครับและก็ไม่มั่นใจด้วยว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีผีจริงๆหรือเปล่า หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปครับเรื่องราวของหอพักแห่งนี้มันไม่ได้มีแค่ห้องนั้นห้องเดียวคุณผู้ฟังจำเรื่องผู้หญิงคนนั้นที่เดินผ่านหน้าห้องคุณกิมได้หรือเปล่าครับหลังจากที่คุณกิมเห็นผู้หญิงคนนั้นครั้งแรกคุณกิมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยจนมันมีอยู่วันหนึ่งครับตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะสี่ทุ่มกว่าแล้ว คุณกิมตั้งใจจะออกไปซื้อเครื่องดื่มมาดื่มตอนดูชิงร้อยชิงล้านแต่ในตอนที่เปิดประตูออกไปครับคุณกิมดันเห็นน้องผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านหน้าห้องไป ด้วยความที่คุณกิมไม่เคยเจอน้องเขานานแล้วคุณกิมก็เลยทักน้องเขาไป น้องอยู่ที่นี่เหมือนกันหรอ และพอน้องเขาได้ยินแบบนั้นครับน้องเขาก็หันมายิ้มให้คุณกิมและก็พยักหน้าให้คุณกิม และน้องเขาก็เดินต่อไป ซึ่งคุณกิมเองก็แปลกใจนะครับว่าห้องที่คุณกิมอยู่เนี่ยก็อยู่แทบจะท้ายสุดของห้องแถวแห่งนี้แล้วแล้วถ้าน้องเขาเดินต่อไป มันก็จะเป็นห้องเก่าที่คุณกิมเพิ่งย้ายออกมาและในตอนนี้เนี่ยห้องนั้นก็ยังไม่มีคนอยู่ด้วย คุณกิมเห็นว่าผิดสังเกตครับ ก็เลยทำเป็นค่อยๆไขกุญแจคือพยายามล็อกประตูช้าๆเพื่อที่จะแอบดูว่าน้องเขาอยู่ห้องไหน แต่มันผิดคาดครับ คุณกิมเห็นน้องเขาเดินเลยออกจากเขตห้องแถว แล้วก็เดินไปที่ลานโล่งท้ายห้องแถวที่เขาเอาไว้จอดรถกัน และอยู่ๆน้องเขาก็หายไปที่ข้างต้นไม้ต่อหน้าต่อตาคุณกิมเลย พอคุณกิมเห็นแบบนั้นก็ตกใจครับ ถ้าเดินต่อไปเนี่ยมันคือป่าและคนปกติดีๆที่ไหนจะเดินเข้าป่าทำไมดึกๆดื่นๆและพอเห็นแบบนั้นแล้วคุณกิมเขาก็กลัวครับไม่กล้าออกไปซื้อเครื่องดื่มอีกเลยพยายามไขกุญแจกลับเข้าห้องไขผิดไขถูกไขจนดอกกุญแจตกแล้วตกอีกจนท้ายที่สุดครับคืนวันนั้นเนี่ยดูชิงร้อยชิงล้านแล้วก็ขำไม่ออกเลยพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสรุปตัวเองเนี่ยโดนผีหลอกจริงๆใช่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วตัวเองแค่ตาฝาดไปเท่านั้น จนเวลามันผ่านไปครับมันมีอยู่วันหนึ่งพอดีว่าคุณกิมขับรถเพื่อนที่เป็นรถกระบะมากลับรถในลานจอดรถด้านหลังห้องแถว และคุณกิมเนี่ยดันบังเอิญไปเห็นกระทงกระทงหนึ่งคือมันคล้ายกับกระทงเครื่องเซ่นที่ด้านในมันมีขนมหวานอะไรพวกนั้นแต่คุณกิมสังเกตเห็นในนั้นเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนอกจากของกินคือในกระทงมันมีขวดน้ำยาอุทัยทิพย์ครับแล้วก็มีซองเป็นแป้งพม่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกว่าธนาคาหรือว่าเรียกว่าคานาคาคือคุณกิมเขาก็ไม่รู้ครับคนที่เอากระทงมาไหว้เนี่ยเขาไหว้ใคร คุณกิมรู้แค่อย่างเดียวครับว่าจุดนั้นเนี่ยคือจุดเดียวกันกับเมื่อหลายวันก่อนที่คุณกิมเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาเดินหายไป คือมันเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยครับ แปลกดีเหมือนกัน แต่คุณกิมเองก็ไม่รู้นะครับว่าที่นี่เนี่ยมันเคยมีประวัติอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะว่าคุณกิมถามใครก็ไม่มีใครรู้สักคน หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปเป็นปีได้ครับ คุณกิมอยู่ที่สมุทรสาครจนกลายเป็นคนที่นี่ไปแล้ว คือรู้ทุกซอกทุกซอย ทุกมุม และเนื่องจากอยู่ที่นี่มานานพอสมควร คุณกิมเองก็มีเพื่อนเยอะขึ้น และพอเพื่อนเยอะขึ้น ก็ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนบ่อย จนคุณกิมมารู้ประวัติที่เคยเกิดขึ้นที่ห้องแถวแห่งนี้เมื่อสิบกว่าปีก่อน จากปากของเพื่อนของคุณกิมที่เป็นคนมหาชัย เพื่อนของคุณกิมคนนี้ครับ เขาเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ และอู่ของเพื่อนเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากห้องแถวที่คุณกิมอยู่มากนัก ซึ่งเพื่อนคนนี้เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณกิมอีกทีนะครับ พอดีในวันนั้นเนี่ยตั้งวงดื่มด้วยกันครั้งแรก เพื่อนคนนั้นก็เลยเล่าให้ฟัง หลังจากที่เขารู้ว่าคุณกิมอยู่ที่หอพักแห่งนั้น เพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ใหม่ที่ตัวเขาเองเนี่ยยังเรียนอยู่ที่อาชีวะอยู่ หอพักแห่งนี้เนี่ยมีพม่าอยู่เยอะมาก และก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีห้องเยอะขนาดนี้ด้วย คือมันเหมือนกับว่าพอนานวันเข้าห้องพักมันก็ค่อยๆขยายออก เจ้าของห้องเนี่ยเขาพยายามสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้เช่า และทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเคยเป็นข่าว มันมีผู้หญิงพม่าคนหนึ่งถูกผู้ชายพม่าสองคน ลวงเข้าไปในป่าหลังห้องแถว และก็ทำการขืนใจเขา เท่านั้นยังไม่พอ ผู้ชายพม่าสองคนนั้นก็ยังอำพรางร่างของผู้หญิงคนนั้นที่ป่าหลังห้องแถว และเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งหากว่าอยู่ๆแรงงานข้ามชาติหายไปคนหนึ่ง เรื่องมันก็คงจะไม่ดังมากนักหรอก เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไทย มีแค่เพื่อนสนิทที่อยู่หอพักเดียวกันเท่านั้น และพออยู่ๆผู้หญิงคนนั้นหายไป เพื่อนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตามที่ไหน เพราะว่าติดต่อไม่ได้ ท้ายที่สุดเรื่องนี้มันมาแดงตรงที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพม่าที่ร่วมมือกันไปทำเรื่องนั้นเนี่ย เขาไปมอบตัวกับตำรวจ ผู้ชายคนนั้นเขาบอกให้ตำรวจจับเขาเข้าคุก หรือไม่ก็จับเขากลับส่งพม่าไป เพราะว่าเขาทำเรื่องไม่ดี โดยที่ผู้ชายคนนั้นเขาอ้างว่าผีผู้หญิงเนี่ยมาตามเอาชีวิตเขาทุกคืน พอตำรวจได้ยินแบบนั้นแล้วตำรวจก็สอบสวนไปมาเลยรู้ครับ ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาข่มขืนแล้วก็อำพรางร่างของผู้หญิงพม่าโชคร้ายคนนั้น ส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ก่อเรื่องด้วยกัน เขาดันชิงปลิดชีวิตตัวเองหนีความผิด ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็เสียในห้องแถวแห่งนี้เนี่ยแหละ แต่เพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าห้องไหน หรือว่าเสียยังไง รู้แค่ว่าเสียที่ห้องแถวนี้แน่นอน และพอเวลามันผ่านไป เจ้าของหอพักก็ถมดินในป่าด้านหลังเพื่อทำเป็นที่จอดรถชั่วคราว และหากหอพักเต็ม หรือมีคนมาขอเช่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของเขาก็น่าจะเอาที่ตรงนั้นแหละสร้างห้องแถวเพิ่ม คือที่ดินหลังจากห้องแถวเนี่ยมันเป็นของแกทั้งหมด หลายสิบไร่เลยล่ะ พอคุณกิมได้ยินแบบนั้นแล้ว คุณกิมก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยน่าจะเป็นผีจริงๆนั่นแหละ ซึ่งน้องผู้หญิงคนนั้นที่คุณกิมเห็น น่าจะเป็นผู้หญิงพม่าคนนั้นที่โชคร้ายโดนคนไม่ดีข่มเหงรังแก ส่วนความฝันที่คุณกิมเห็นผู้ชายนอนร้องโอดครวญอยู่ในห้อง อาจจะเป็นผู้ชายพม่าคนนั้นที่ปลิดชีพตัวเองหนีความผิดหรือเปล่า อันนี้คุณกิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณกิมเองเขาก็ไม่ได้ฝัน ไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้แล้ว แต่จริงๆแล้วก็มีแอบกลัวอยู่เหมือนกันครับ เวลาเปิดประตูห้องออกมาตอนดึกๆเนี่ย คุณกิมต้องคอยชะโงกดูซ้ายดูขวาก่อน กลัวว่าตัวเองจะเปิดไปเจอน้องผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านหน้าห้องอีก ตอนแรกที่ยังไม่รู้ก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะครับ แถมยังมีความคิดว่าจะจีบผีซะอีก แต่พอรู้เรื่องราวแบบนี้แล้วก็ขอบายดีกว่า ขออยู่โสดต่อไปตัวคนเดียวเนี่ยแหละ เรื่องราวของคุณกิมครับคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยไม่รู้คุณผู้ฟังเคยไปสมุทรสาครหรือเปล่าเนาะ ผมเคยไปอยู่นะ มหาชัยเนี่ยคือคนต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ฝรั่งนะครับคุณผู้ฟังจะเป็นแบบแรงงานที่เขามาทำงานในเมืองไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือว่ากัมพูชาหรือว่าลาวครับ แต่ส่วนมากเท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นเมียนมานะ คือเยอะจริงๆอ่ะ คือไปแล้วประมาณเกินครึ่งได้มั้งในตลาดมหาชัยเนี่ย คือคนเมียนมาทั้งนั้นเลยครับ เหมือนว่าเขามาตั้งรกรากทำงานกันที่ไทยเนาะ แน่นอนล่ะ ที่มหาชัยก็เลยมีหอพักเยอะ หอพักนี่จะเป็นหอพักเล็กๆนะครับ แล้วก็มีแรงงานต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ และยิ่งคนเยอะ เรื่องราวมันก็เยอะตามนั่นเองครับ เรื่องราวของคุณกิมต้องบอกว่าผมคิดว่านะ ส่วนตัวผมคิดว่าคุณกิมน่าจะเป็นคนที่เขามีเซนส์อ่อนๆหรือเปล่า เพราะว่าน้อยครั้งมากครับ ที่ผมจะเห็นคนคนนึงเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องของดวงวิญญาณหลายๆดวงได้พร้อมๆกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณทั้งสองดวงเลยนะครับ เรื่องกลิ่นในห้องที่คุณกิมได้กลิ่นเนี่ย แน่นอนล่ะ ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำที่วิญญาณของผู้ชายคนนั้นเขาดื่มหรือเปล่า เหมือนกับว่าดื่มเพื่อปลิดชีพตัวเองหนีความผิด ผมว่ามีเขาเหมือนกันนะ และห้องแรกที่คุณกิมเคยอยู่นั่นแหละครับ อาจจะเป็นห้องของเขาที่เขาเคยอยู่ แล้วก็เป็นห้องที่เขาปลิดชีพตัวเองอยู่ในห้องนั้นแหละ คุณกิมเลยสามารถรับรู้เรื่องราวของเขาได้ ว่าตัวเขาเองเสียชีวิตแบบไหนอะไรทำนองนั้น และการปรากฏตัวให้เห็นเนี่ย ถึงเขาจะเป็นวิญญาณที่ไม่ดีในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ภาพที่เขาแสดงให้คุณกิมเห็นเนี่ย เขาอาจจะพยายามขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับ เขาอาจจะกำลังทุกข์ทรมานกับเรื่องที่เขาเคยทำ และก็กำลังทำเรื่องแบบนั้นอยู่ในทุกๆวัน เหมือนทุกๆครั้งที่คุณกิมได้กลิ่นนั่นแหละ ส่วนเรื่องดวงวิญญาณของน้องผู้หญิงคนนั้น ผมคิดว่าเขาคงอาฆาตแค้นน่าดูนะ เพราะว่าคุณกิมเจอเขาได้ถึงสองครั้ง มันเป็นหลักฐานยืนยันครับ ที่บอกว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยยังไม่ได้จากไปไหน ยังคงอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นครับเห็นคุณกิมบอกนะว่าตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเป็นลานจอดรถมันเป็นป่าเก่าในจุดที่น้องเขาเดินหายไปอาจจะเป็นจุดที่น้องเขาเสียชีวิตก็ได้ครับวิญญาณเขาคงอาฆาตน่าดูเนาะเลยไปไหนไม่ได้ส่วนกระทงเครื่องเซ่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของเจ้าของหอหรือเปล่าหรือเป็นใครสักคนที่รู้เรื่องราวนี้และเอาของพวกนี้เนี่ยมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของน้องผู้หญิงคนนั้นคล้ายกับเป็นการระลึกถึงอาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้นะเห็นคุณกิมบอกว่าเพื่อนของคุณกิมเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาเองก็อยู่หอพักแห่งนี้แต่ว่าเวลามันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใช่เพื่อนคนเดียวกันหรือเปล่า รวมความแล้วในเรื่องนี้เนี่ยดวงวิญญาณทั้งสองดวงต่างคนต่างไม่ได้ไปสู่สุคติดวงหนึ่งยังจำเป็นจะต้องจมอยู่กับความผิดที่ตัวเองเคยทำส่วนอีกดวงหนึ่งก็ยังจมอยู่กับความแค้นที่ตัวเองมีอยู่ในใจ เรื่องนี้นี่ค่อนข้างจะแบดเอนด์เหมือนกันนะครับและคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณกิมตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณทั้งสองดวงนั้นจะได้ไปเกิดเมื่อไหร่กันคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้มันก็จะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับชมรับฟังกันนั่นเองครับและสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ